มาเกณได้หนเด้อพอผมก็หญิงเขาหลับใช่ก่งจากเก็ดอบิกแหละกับัากับมงหายังรลูกดูผมดูผมนั่งกู้ไก่นะคะผู้ไก่สามีเฮ็ดไทยต้องนีก็งามบอค่ะมันน่ารักหาสิบาทเหมือนวัยรุ่นม่นเป็นสองชั่วโมงคุณบอโอแป๊บเดียว ปหาสิบาทก็ข้อเหตุข้อเหตุถูกเพราะว่ามื่บ้านนี่สาผมเห็ดสาผมตายยังผาไปหาสาผมละกันก็เล่เห็ดชิ้นให่เยอะเนี่ยมันจะจับเบื้องเห็ดอย่างไทยนี่ที่ซต่าไปทายเก็บทายที่ดูดิซอ้ยสวยแน่นั่น are you ready สบายครั <laughs>